อย่าไปเอามันเลย ขนาดยังไม่ทันอะไรมันยังไม่ยอมแล้วอ่ะ
อย่าคิดว่า ความดีซื้อใจเคยตัวแล้วนะง่ายเคยตัวแล้วนะจบยากนะจะบอกให้โลกสมัยนี้อะข้าวยากหมากแพงค่าเงินก็
อย่าง แล้วยิ่งเขาเสนอมาอย่างนี้นะได้คืบมันเขาเอาศอกแน่นอน
ว่ามันมีแต่มุมทางผู้ชายเสนอตั้งแต่รอบแรกที่เราคุยกันเลยนะน้องเนี่ย
นะ ถูกต้อง ถูกต้อง
นั่นมีแต่ผู้ชายแบบพูดเขาจะไปอย่างนี้อย่างนี้เออเข้าใจไหม
เพราะว่า เขาวางหมากของเขาไว้หมดแล้วอะ เพราะอะไร
อืม
เพราะพี่คิดว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ย
สบาย
เขาต้องรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงแล้วผู้หญิงคนนี้คงอยากได้แฟนฝรั่งมากเขาถึงเสนอมาแบบนี้
อืมอันเนี้ยพินิจพิจารณากันนะคะเพราะอย่าลืมนะคนกล้าได้กล้าเสียคนกล้าพูดอ่ะจะมักได้เปรียบฝรั่งเสมอนะคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวหรอกอายุยังน้อย ขนาดคนเฒ่าๆแล้วก็ยังโอ้โหยังเลือกได้เลยไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะหาไม่ได้เนี่ย เราดูนานๆเลือกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ดีเองไปเจอนักคู่เราเราได้เองแต่ไปเจอไอ้ประเภทที่มันเอาเปรียบเราเนี่ยเรื่องอะไรอ่ะมาไถนาฟรีแล้วยังมาเอาเปรียบเราอีก
ทีนี้พิจารณานะมีเยอะนะคะสวัสดีค่
ไม่เอาหรอก
สวัสดีค่ะโอ้ย
ะ สวัสดี ค่ะ
เห็นเจ้าข่อยมักหลาย
ขอบคุณค่ะอยู่ที่ไหนเนาะแม่อยู่ที่ไหน
อยู่สวีเดนค่ะ
จ้าอืม
ผัว ข่อยอังกฤษที่ค่ะข่อยก็อยากเว้านำเจ้าอยู่
อ่ะว่างไดอ่ะลองดูดิ
อันนี้ เรามาอยู่นี่16 17ปีแล้วแม่นบ่
อืม
17ปีแล้ว เงินบาทได้เสเล็กน้อยเวลาซื้อกับข้าวได้ สิเบิ่งไอ้ใบเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างซื้อหยังแหน่ตรวจสอบทุกอย่างทุกสิ่ง
อืม
เอาอิหยังก็บ่ได้เอาอิหยังก็บ่ได้ แกะบ่ออกกี่ที่คักกี่ที่แน่แถมติดผู้หญิงเด็กน้อยมารออยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ย
ยังว่าเป็น จะซังอยู่เด้
ตั้ง16 ปีแล้วนะ นี่ ละ
นี่เฮ็ดจั่งใด
บางทีนะต้องไปย้อนเริ่มต้นใจดีเกินไปไงให้เปรียบเขาจนเกินไปเนี่ยตอนนี้จะแก้ยากแล้ว
โอ้ย แถม
อืม
ตอนนี้ได้อีเด็กน้อยผู้นั้นก็ยืมเงินข่อยไปตั้ง30,000เดะ
อันน่ะ
เออ มันมาพัวพัน
แล้วเจะไปให้เขาได้จังใด
จักว่าข้อยก็เป็นคนใจดีเนาะเจ้าว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อยู่ที่ไหนอยู่เมืองไทยหรืออยู่สวีเดนยาย
โอ้
เดี๋ยวนี้อยู่สวีเดนจ้าอยู่สวีเดน
บอกผู้สาวนะอีเด็กน้อย
ไม่
อยู่นี่คือกันอยู่สวีเดนคือกัน
แล้วก็กินพวก
ไม่
เขาเพราะคนไทยคือกัน
มันเข้าข่ายน่ะมันคือจับไม้จับมือกุมปอบกันน่ะเฮาก็ทั้งที่เฮาเห็นอยู่ก็ได้ถามว่าเฮ็ดหยังกัน
ตัดไฟแต่ต้นลมสิ
วางไหนก็
ตัดไฟแต่ต้นลมถ้าเขา
เพิ่งเริ่ม
โอ้ย
เพิ่งเริ่มอ่ะเราต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลม
ฉันต้องเป็นตัดสินใจแล้วเป็นผู้ไปดีกว่าแต่ให้เขารู้สึกเอง
อุ้ย
แต่ว่าฉันขออยากได้เงินของฉันคืนแค่30,000ก็ได้ก็สิไปแล้ว คือมันเต็มที่แล้วนะ
อุ้ย
เต็มที่แล้ว
เดี๋ยว บวกลบคูณหารผัวมีอะไร16 ปีเราเสียเวลาแค่ไหนอ่า
อันนี้ฉันกับ เตรียมตัวมาเตรียมตัวเตรียมใจมาปีหนึ่งเต็มแล้วคือทะเลาะแต่ทะเลาะกันเถียงกันขนาดเงินเฮ็ดงานเองก็ยังใช้แล้วก็ยังทะเลาะกัน เอาทั้งบ้านเฮาก็ต้องส่งอยู่แม่นบ่เข้าใจบ่คนไทยเฮาน่ะ
จ้า
เฮาก็ต้องส่งอันนี้ส่งหลานเรียนอยู่ส่งหลานเรียนก็เรียนหมอก็ใช้เงินหลายบาทอยู่
จ้า
แต่ละเดือนก็ได้อันนี้ก็68แล้วเนาะอายุก็ได้
อื
บำเหน็จบำนาญก็ได้น้อยเดียวแต่มาเฮ็ดงานเอาตอนเฒ่าก็
ม
เดี๋ยวนี้ก็เซาเฮ็ดแล้วล่ะมันบ่ อันนี้ก็ยังถามเขาซุมื้อว่าเธอว่าหางานเฮ็ดเด้อญาติแต่มาเฮามาอยู่กินนำน่ะเฮาเฮ็ดงานแล้วกันลำบากคือกัน แต่นายยังว่าเนาะ
นายยามเท่านี่แหน่นี่แหมนี่ละ
อือฮึ อืม
อืม
นั่นล่ะแต่สมัยก่อนนั่นเฮาเฮ็ดงานดำเนาะใหม่ๆบ่รู้จักเนาะ ไปเฮ็ดงานแต่เขาจ่ายมื้อน่ะเข้าใจบ่เฮ็ดแบบนี้
แฟนก็อายุเท่าไหร่อ่ะจ๋า
อืม แล้วบัดนี้ก็ เอาเงินมาแต่ใดเอาเธอเอาเงินมาให้ฉันจ้ะเดี๋ยวเข้าบัญชีให้ก็ฝากไว้ฝากไว้จั่งซั้นล่ะ
ฉัน
ฝากไว้เทื่อละหมื่นเอ้ยเทื่อละ7,000 8,000บ้านนี้มันก็หลายบาทอยู่แม่นบ่ สมัยแต่ก่อนนั้นบาทหนึ่งก็เท่ากับ5บาทกว่าแม่นบ่10กว่าปีน่ะ
เดิมๆอืม
อืม แล้วบัดนี้ก็เอาไว้แล้ว บางทีหน้าร้อนนี่ก็ได้เทื่อละหมื่น20,000ก็ให้เขา นึกเขาว่าเขาเข้าบัญชีให้เขาก็บ่รู้จักภาษาจักหน่อยมาใหม่ๆเนาะเฮ็ดเนาะ เขาเก็บเขาเก็บเขาเก็บ แล้วเขาก็คุยกับน้องของเขาว่า เขา บ่ว่าป้าเนี่ยเฮ็ดงานผู้เดียวแล้วเขาก็เป็นผู้เก็บนะเขาคุยกับน้องชายเขา มาฮู้เอาตอนที่มันสายอันนี้สายไปเบิดซุอันซุแนวแล้วเวลาไปบ้านเมืองไทย เขาว่าเขาซื้อตั๋วเขาก็เงินเฮานี่ล่ะเงินที่เขาว่าเขาใส่บัญชีเขาเก็บไว้อะ
อืม อืม บริหารเงินเขาอืม
แต่เขา เออเงินเฮาเฮ็ดบ้านก็แม่นเงินเฮาเฮ็ดหยังก็แม่นเงินเฮาเบิด เฮ็ดผู้เดียวเบิดทุกอย่าง
แต่เขา
ลำบากอยู่ตั่ว
เป็นคนส่งผ่านธนาคารก็ระวังตรงนี้ไว้เด้อ เออ
ก่อนนี้เขาส่งให้เขาส่งแต่เดี๋ยวนี้ฉันไปอายัดไว้เบิดแล้วเพราะว่ามันมีบังกี่ดีแม่นบ่ มีเฮาใช้ต่างหากมีรหัสต่างหากของเฮาแต่ก่อนข้อยบ่รู้ข้อยได้ให้เขาเฮ็ดให้ซุอันบ่เหลือจักบาท
จ้ะ
นี่ล่ะ
อืม
มาตอนเฮามาเฮ็ดงานที่ทั้งเฮ็ดงานหลวงเขาต้องเอามี อิหยังทุกอย่างแม่นบ่เวลาไปทำงานต้องกรอกดีไปเปิดบัญชีในธนาคารแม่นบ่บัดเนี้ย เขาก็เฮ็ดอัน
อืม
เฮ็ดโคดเฮ็ดรหัสไปบัญชีทั้งไปธนาคารเขาเฮ็ดให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่
จ้ะ
ต้องไปขอบังกี่ดีเขานะเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไปขอโค้ดขอรหัสให้ทางธนาคารเขาแล้ว
เนี่ย
แล้วเงินเดือนก็เข้ามาอัตโนมัติแม่นบ่ผู้ใดสิเอาของเราออกจ่ายใช้จักบาทสิรู้จักเบิดแม่นบ่ล่ะบัดนี้
บาร์โค้ด
เฮาซื้อหยังจักบาทจักนั้นมันสิรู้จักเบิดมันสิออกมาเบิดสิเห็นเบิดน่ะ
อ่า เนี่ยอันนี้ เป็นหลักฐานดึงกลับได้ฟ้องกัน
เออ เออ
แต่ไอ้
แต่บัดนี้
มือเปล่ามือเปล่าหันหมดสิทธิ์
ข้อยก็เฮ็ดมาตั้ง15 16ปีแล้วเนาะอยู่นำกัน เฮ็ดให้กินเป็นพระแล้วก็บ่มีอันใดดีขึ้น
อืม
ส่ำพระถึงเวลามานั่งกินบ่มีได้ล้างถ้วยล้างจาน เฮาทั้งงานนอกงานในทั้งตัดหญ้าตัดหนูเฮ็ดหยังทุกสิ่งทุกอย่างล่ะเฮ็ด เบิดเสาร์อาทิตย์เฮ็ดงานบ้านนั่นวันธรรมดาก็ไปเฮ็ดงานทำความสะอาด ข้อยก็ทนคักคือกัน
ดีเกินไปมันยังทิ้งได้นะนับประสาหยังนะดีเกินไปยังเป็นได้ในเบิงเด้อคนน่ะนี่แหละฝรั่ง
เออ แนวนั้นล่ะมัน
อืม
เฮาเถียงกันมันว่ามันจดมันไอ้เฮ็ดพินัยกรรมไว้แล้วอะนะ
ว่า
มันบ่แม่นดอกเฮ็ดพินัยกรรมฉันเชื่อว่าเธอบ่เฮ็ดดอกเลยว่าจั่งซี้เนาะ ถ้าเธอเฮ็ดเธอต้องให้ฉันรู้ฉันเห็น คันให้ฉันรู้เธอก็ฆ่าฉันตายซั่นเด้อเอาอิหยังมาพูดมีสมองบ่ป้าก็ว่าเนาะ มีสมองบ่สมองหัวลูกโป่งสมองขี้เลื่อยติป้าก็ว่าไป อันทั้งที่บ่รู้ภาษาเขาบ่เข้าใจแต่ว่าเขาพอเว้าเข้าใจอยู่นั่นนะ
เพิ่น เพิ่นมีลูกบ่ล่ะ
ลูกสาวก็เป็นทนายความลูกสาวก็เป็นนักการเมืองสูงใหญ่ใหญ่สูงบ่
แล้วบ่มีลูกนำการเจ้าบ่มีลูกนำการกับเพิ่น
เขา บ่มีลูกแต่อยู่เมืองไทยก็บ่มีเนาะ
แล้ว ลูกอันเจ้าอันแฟนเพิ่นแฟนเจ้าจากปีแล้วเจ้า68แล้วนะ
88
โอ้
แล้วเนี่ย
โหเห็นว่าเท่าปานนี้เองจะมาหาที่เนี่ย
เฒ่าปานนี้ก็ยัง อืม
เออ
เชื่อหรือยังจ้าว่า75นกเขาไม่ขันอันนี้80กว่าแล้วยังกรุกกรูอยู่เลย
ฮะ
มันก็บ่คันนี้เขาสิเฮ็ดให้แบบอื่นก็บ่ได้เนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้
เอ้
แต่เขาอาจสิเจอใหม่ก็สิกระดกกระเดกก็บ่รู้คือกันเรื่องนั้นก็บ่
ย เออพอได้ลูก
ไม่เดี๋ยวขอค่ะเดี๋ยว
คำมีแหงอ่ะมีแหง
ไม่
เออนั่นล่ะอาจสิแม่นแบบนั้น
กินแน่บ่มีแหงประมาณนั้นน่ะ
อาจสิแม่นแบบนั้น
นะ
ขอถาม
ยายจ๋า แล้วก็
ขอถามหน่อยเถอะแล้วผู้หญิงที่มาจ้อแจ๊ะกับแฟนป้าเนี่ย
ฮะ
อายุเท่าไหร่
33
โอ้ยมันไม่มีปัญญาไปหาใหม่แล้วไงเนาะ
มันเป็น
ใช้ทุ่งไร่ทุ่งนา
หนี้หลาย มันยืมทั่วบะทั่วอำเภอนี่แหละมันยืมเขาเบิดทั่วอำเภอนี่เลย ของฉันก็30,000ของตาก็30,000ของผู้ใดอีกก็เป็นแสน2แสนนี่บ่อยู่
ป้าก็ไปเอาคืนมาให้หมดเงินที่เขายืมไปน่ะ
ก็อยากได้อยู่อยากมีหมู่เขาแนะนำอยู่ให้ทำลายลักษณ์อักษรไปสถานีตำรวจเขียนไว้เลยว่าซั่น ให้หักเป็นรายเดือนรายเดือนที่มันทำงานสิหนีไปไสบ่ได้
เพราะว่าเจ้าเอาเงินให้เขามือเปล่าหรือเจ้าโอนผ่านบัญชี
ก็ผ่านบัญชีเขากดสวิตช์นี่แหละไปส่งสวิตช์นี่แหละ
อ่าเจ้าเงิน30,000คนนี้เจ้าโอนให้น้องเขาแม่นบ่
อืม
ถ้าเจ้า โอนให้น้องเขาเจ้ามีลายลักษณ์อักษรเจ้าแจ้งตำรวจได้
แม่นบ่
ใช่
มันมีชื่อของมันอยู่ที่โอนออกไปน่ะมันมีเอ
บ่ อ่านะอันนี้คือจุดนะ
อ อืม
นี่คือจุดนะถึงแม้จะยืมโดยไม่อะไรก็ตามแต่ว่าเงินเราโอนเข้ามันมีลายลักษณ์อักษร
อืม อืม ใช่
เราเอาตัวนี้หลัก
มันสิบอกทุกอย่างว่าเราโอนมื้อใดวันใดน่ะ
เนี่ย
อืม อยากขอคำแนะนำแหน่ตอนนี้บ่ประสบการณ์มีแล้วก็
นะ
ถามหมู่ถามผู้ใดไปก็เขาก็แนะนำดีอยู่ทุกคนล่ะ
อือหือ
ข้อยก็เห็นเจ้าเว้าอยู่ข้อยก็
เพราะว่า
กดเข้ามาคุยว่าเว้าบ่เป็นดอกก็อยากเว้าอยู่อันนี้ลองเบิ่งแต่นี้โอ๊ยเข้ามาอีหลีดีใจหลาย
เก่งเก่งเก่งนะ
อืม อืม โอ้ย
มันอันนี้เหมือนกับทำใจได้แล้วแม่นบ่เจ้าเนี่ยรู้สึกแบบว่าอืม
โอ้ย อันขอให้ได้เงินคืนของข่อยอย่างเดียวข้อยก็สิอยากกลับไปอยู่บ้านถาวรเลยนะ
อ่า
คือพอแล้วน่ะพอเบียร์คนน่ะบ่แม่นพอเงินเด้
เออ
พอแล้ว
ในใน
มันเหนื่อย
แต่คิดยังไงเอาขอถามป้าต้องเนาะเรียกป้าได้เนาะ
เรียกป้าเลยเพราะว่า 7 68แล้ว
เออ 68เนาะ68ปีแล้วสามี80นี่เจ้าจะบนรอของลาดจากหน่อยเลย
แบบใด
เอา รอให้เขาส่งเขากลับบ้านเก่าก่อนเนาะเฮ้ย
โอ้ยข่อยเพียสิตายก่อนนะเจ้ารู้จักบ่ ข่อยทำงานหนักหน้าร้อนนี่ข่อยแฮ่งหนักคักตัดรั้วตัดหยังตัดรั้วรู้จักบ่ตัดรั้วมันสูงๆน่ะขึ้นบันไดขึ้นหาข่อยตกมาตายเห็นใด
พี่นุช
โอ้ยงานหนักนะน่ายายจ๋า
ในบริเวณบ้านนี่ 2ในบริเวณบ้านนี่2ไร่ข่อยต้องทำทุกอย่างเจ้าว่า
โอ้
ทำทุกอย่าง
เพิ่นก็มีฐานะอยู่บ้านหลังใหญ่
งาน
เขา
สวนใหญ่
งานหนักงานหนัก
อัน อีผู้ที่มันมาที่หลังเนี่ยมันสามารถเข้าไปเบิ่งในบัญชีว่า ป้าตาเขามีเงินเล่นหุ้นตั้งล้าน2 ล้านนะว่าซั่น
ป้าด
เออแล้วก็เงินในบัญชีอีกต่างหากของเขามีเยอะนะป้ามันสามารถรู้ได้แต่ฉันบ่เคยรู้เลย <laughs> มันเก่งบ่
อะแล้วเจ้าสิวางหมูให้หมากินง่ายๆตีละป้า
โอ้ย เอ๊ะยายจ๋าเจ้ารู้บ่ว่าข่อยเบี้ยขนาดใด ข่อยมีแค่30,000ข่อยก็พอใจแล้ว
เอ
อยู่มัน
อ
ทนอยู่มันไปงั้นแหละไม่ต้องไปไหนหรอกป้าเชื่อเถอะ
เอา
ว่า 16 ปีแล้วนะ16ปีเนี่ยถ้า
เอาแบบนั้น
ได้
หย่ากันคุยกับเขาโดยตรงเลยหย่ากันอย่างน้อยเราก็จะมีสิทธิ์
บ่ได้จดบ่ได้จดทะเบียนกันส่วนจดเขาก็บ่จด
อ่า
นะ
นี่คือปัญหา
นี่ล่ะปัญหาใหญ่ อยู่เป็นหยังอยู่ไปเป็นขี้ข้าอยู่เป็นขี้ข้า
ซัมบู ซัมบูนะคะพี่น้องขานี่แหละนี่ปัญหาใหญ่นะ
อืม อืมอืม
เจ้16ปีซัมบูได้อะไรบ้าง
อืม บ่มีหยังแล้ว
นี่แหละคือปัญหานะคะคนไทยอยู่ต่างแดนเนี่ยเพราะว่าป้าแจ๋วนี่เพิ่งจะมาเคลียร์นะเพิ่งจะมาเคลียร์เสร็จนะนั่น19ปีเหมือนกัน
อืมอืม อืม อืม อืม
แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเกือบตายนะไปติดผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงเหมือนกันพอจะตายขึ้นมาผู้หญิงไม่เอากลับมาให้เมียรักษา
อันนี้มัน
เมียเลยบังคับเขียนกระดาษให้
อันนี้มันอาจสิเบิ่งอยู่ก็ได้เนี่ยอีเนี่ย
ถ้าเห็นเงินขนาดนั้นน่ะใช่ไหมยังไงยังไงก็ได้ครองราชย์ 33
บ่อัน มันอาจสิเบิ่งว่าไลฟ์สดกับเจ้าเนี่ยมันอาจสิดูอยู่ก็ได้
อ้าว
แล้วแต่
ดูรถนะคะ
อืม
ใช่เพราะสิ่งที่ทำไม่ได้ถูกต้องนะคะ
แล้วแต่
ไหม
เรายังคนคอยช่วยชีวิตด้วย
อืม
หมายถึงผู้หญิงนะเหรอที่เข้ามาดู
ใช่เพราะใน Facebook
มันอาจสิดูอยู่ก็ได้แต่มัน
เออ
แล้วแต่บ่ได้เอ่ยชื่อไผ
เราไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
มัน
อืม
นะ
เรา
อืม
เออ
ไม่
ร้อนตัวขึ้นบนเวทีได้เลยพร้อมคุยเออ
ไม่หรอกป้า ป้า
อืม
มันอยากดูก็ให้มันดูไปเถอะเพราะว่าถ้า
อืม
มันทำ เลวขนาดนี้แล้วมันยังด้านขึ้นมาดูก็ให้มาดูเถอะ
เออยังว่า ฉันก็อยากคนฮู้ไปทั่วคือกันล่ะ
อืม
แต่มันสิเที่ยวยืมเงินเขาทั่วเบิดจนบ่วังหนึ่งหันเขาว่าถามว่าป้ารู้จักเบอร์
เจ๊เป็น เจ๊หรือเปล่าเนี่ยเจ๊อะ
อิหยังเกาะ
แต่สวีเดนเนาะหยอกเป็นเจ๊หรือเปล่าเจ๊สวีเดนป่ะเนี่ย
สงสัยเจ้นี่แหละเพราะหายไปหลายอาทิตย์ด้วยอ่ะ
<laughs> โอ้ย อันผู้เขาถาม ว่ารู้จักเบอร์มันบ่ก็ให้เขาแล้วเนาะพวกเขายืมเงินเขาก็ต้องการเงินเขาคืนแม่นบ่
อืม
นั่นล่ะเขาถามเขาผู้ใดเขาบ่รู้เขาก็โทรมาถามเนาะ
อือหือ
เขาก็โทรมาถามป้านี่ล่ะมันว่าเออเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเขาขนาดเขาสืบหามันล็อกเบอร์เขาแหม ที่ยืมเงินเขามาแล้วน่ะ มันหลาย
มันยังไงนะ
อืม
อืม
มันหลายอยู่แต่สิวางใดมันก็เพราะมันแล้วมันก็จนตอกคือกันล่ะอยู่โตนศาสตร์มันอยู่
ไม่เจริญ
ยอด
หรอกคนโกงคนน่ะบารมีคุณอาจจะมีอยู่กินปลาอีกหน่อย
ใช่ ไอ้คน อืม
คนอย่างนี้คนอย่างเงี้ยยายจ๋าหันไปทางไหนประตูเมมก็รอเชื่อเถอะ
อืม ใช่
<laughs> ถ้ามันตายรู้นี่ก็บ่ว่าได้ล่ะ
อืมเอาจริงๆคนเราเคยช่วยเออเจ็บใจเนอะเนาะป้าเนาะเคยช่วยเขาแล้วแถมยังเงินแถมจะมาสอยผัวเฮานี่ป้าดนี่แหละคือหัวใจ
ถ้ามันคิดตัด อืมอืม แม่นอยู่ อืม
มันมี
ลึก
อืม
มันมีเยอะป้าคนประเภทนี้น่ะ
แถมมันบอกว่าพ่อใหญ่ให้หนูมาอยู่นี่อยู่บ้านนี่ว่าซั่น
โอ
ถ้าเธอบ่มี
้
แล้วให้เฮ็ดจั่งใด นี่แหละ
อย่าลืมนะจดทะเบียนซัมบูแต่เราก็ยังอยู่ในบ้านเขานะซัมบูได้ก็ใบกระดาษเทียบเท่าเกือบ
เอาเอา เอาแต่
เราก็เทียบเท่าแต่งงานเหมือนกันแต่ทีนี้มันมีสิทธิ์ส่วนบางอย่างที่เราเสียแค่นั้นเองนะป้า
มันสิไปได้จั่งใดล่ะซัมบูบ่ได้จดว่าซัมบูอะ มาอยู่ซื่อๆอะ
อ่าเจ้าเขาอยู่บ้านเขาเฉย
เออเขาบ่พาไปไสแม่เนาะเขาบ่พาไปจดว่าซัมบูซัมบีเดะล่ะ
ๆเจ้าได้สัญชาติไหมอยู่16 ปีอะ
มีสองสัญชาติ
ของสวีเดน
อาจจะ10กว่าปีแล้ว
อ่า
สวีเดนน่ะ10กว่าปีแล้วมั้งโอ้ประมาณเกือบสิ10ปีแล้วล่ะ
ยายจ๋าอย่างนี้ไปถามคนชัยเขาไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเคลียร์กันอีกทีนะคะ
น่าสงสารป้าเขานะโอ้โห
ไปถาม ติดตามอยู่คุณชัยกับคุณจ๋านี่แหละติดตามอยู่ตลอดเลย
เพราะว่าป้าถ้าป้าเข้าบ้านโดยที่เราไม่มีใบกระดาษเพราะถ้าทำบูอย่างน้อยก็มีหลักฐานเหมือนเอกสารเหมือนกับแต่งงานเหมือนกันค้ำประกันแต่เรามีสิทธิ์ส่วนที่เราไม่ได้แต่ถ้าเข้าไปอยู่เขาเฉยๆเอาชื่อเข้าบ้านเฉยๆเนี่ยพี่นุชไม่มีลายลักษณ์อัก
เออ